สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือมาคุยเมาต่อจากรอบที่แล้วที่เราไปงาน Final อี พี นะคะวันดีวิทยาหรือว่าวันดี Good Day ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับเกรทสพลและอินสารินแล้วนั้นนั้นนั้นซึ่งเราก็ได้ถ่ายรูปกับพี่เกรทแล้วก็น้องอินของเราซึ่งแบบปักเมนเป็นพี่เกรทเป็นปักมัมมี่น้องอินเรียบร้อยเลยแกคือแบบน่ารักทั้งคู่น่ารักทั้งคู่ที่สำคัญก็คือนอกจากพี่เกรทแล้วก็น้องอินแล้วน้องฟุกกับพี่โตก็คือน่ารักมากเหมือนกันแกแล้วที่สำคัญพอหลังจากงาน Final อี พี จบลงใช่ปะเขาก็มีประกาศว่าเออเนี่ยจะมีเออแบบงานแฟนไซน์นะอะไรนะแต่เราก็คิดว่าเราไม่ไปหรอกเออเหมือนเหมือนเหมือน feel แบบไม่ซื้อไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียวอ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเต็มถุงเต็มถุงก็ feel เดียวกันเลยไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกอ่าจองตั๋วเครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินนั่นหมายหมายถึงว่าเราไปหรือว่าเราไป แล้วงานงานงานเขาก็จะมีจัดขึ้นวันที่สี่นะคะสี่สิงหาคมที่สามย่านมิตรทาวน์นะคะทุกคนค่ะซึ่งมันก็จะมีทั้งงานแฟนไซน์ซึ่งเราก็จะลงแฟนไซน์ด้วยซึ่งขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยเพราะนี่เป็นแฟนไซน์ครั้งแรกของใหม่กับพี่เกรทสพลแล้วก็น้องอินสารินเลยนะยังไงก็เราไม่ชอบงานลุ้นหรือว่าเสี่ยงดวงอะไรพวกนี้เลยแต่ว่าเอออยากลองดูแล้วก็ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมมุติไปว่าเราไม่ได้แต่แต่แต่วันที่สี่คือเราได้แน่นอน ข่มไปก่อนว่าเราได้แล้วทุกคนข่มข่มมันข่มมันไว้ว่าฉันต้องได้ฉันต้องได้ฉันต้องได้อ่าทุกคนถ้าเออนั่นแหละนั่นแหละคือถ้าเราไม่ได้ก็คืออย่างน้อยวันที่สี่นี้นะสำหรับใครที่ไม่ได้ลงแฟนไซน์นะสามารถมามาแบบว่าเออรวมพลได้เพราะว่ามันมีกิจกรรมให้รวมพลกับศิลปินด้วยซึ่งเกรทอินก็จะมารวมพลแล้วก็แบบมาพูดคุยกับแฟนคลับอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะซึ่งแบบอืมมันก็คือว่าเออเอาวะแล้วคือที่ความสู้ชีวิตของฉันคืออะไรรู้ปะฉันบินไปเช้าวันที่สี่เว้ยบินขึ้นเครื่องตอนเครื่องออกตอนเก้าโมงเช้าไปถึงนู่นก็ประมาณสิบโมงกว่ากว่าจะเดินทางนู่นนี่นั่นอีกก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงละมั้งกว่าจะถึงสามย่านมิตรทาวน์เนาะแล้วก็ต้องไปลงทะเบียนไปซื้อของลุ้นทรายอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จสับเรียบร้อยก็คือต้องรอลุ้นอีกประกาศผลเขาจะประกาศแฟนไซน์นี้ก็คือแบบมันไม่เหมือนแฟนไซน์เกาหลีที่เราลงทรายแล้วแบบไม่กี่วันมันก็จะแจ้งว่าวันประกาศผลแล้วก็ก่อนหน้าก่อนก่อนหน้าที่จะวันทรายใช่ป่ะมันจะประกาศผลใช่ป่ะถ้าเป็นเกาหลีของเราอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ของไทยอะก็คือมันเป็น Amazing มันเป็นความรู้ใหม่ของฉันมากว่าเขาเขาประกาศวันนี้เลยเขาประกาศวันที่สี่เลยซึ่งเขาจะประกาศวันที่สี่วันที่สี่ตอนบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็มีแฟนไซน์ตอนสี่โมงเย็นซึ่งแกฉันต้องบินไปบินไปร่วมกิจกรรมทั้งที่เราไม่รู้ว่าเราได้ไหมแต่ก็คือไม่เป็นไรถือว่าแบบลุ้นเสี่ยงดวงเอาแล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็แบบยังมีรวมพลให้ได้เจอกับพี่เกรทน้องอินเนาะแต่ว่านั่นแหละคือมันเป็นความรู้ใหม่และที่มันความรู้ใหม่ไปยิ่งกว่านั้น ใหม่ไปยิ่งกว่านั้นปกติทรายเกาหลีเขาจะมีเหมือนโปสการ์ดหรืออะไรที่แบบที่แบบเราไม่ต้องเตรียมไปคือแบบศิลปินก็ทรายเซ็นให้เราใช่ปะอันนี้ความรู้ใหม่คือเราต้องเตรียมของไปเองอะไรก็ได้ไปให้เขาทรายแกคือแบบมันเป็นความรู้ใหม่มันแบบ <laughs> มันเปิดโลกฉันมากหลังจากที่ฉันแบบฉันแบบ อยู่ด้อมเกาหลีอะเนาะคือแบบติ่งเกาหลีอะเนาะคือแบบก็เลยแบบเออเออโอเคโอเคแล้วที่สำคัญแกรู้ปะความที่แบบว่าเออลงลงลงแฟนไซน์ใช่ปะแล้วคิดว่าเออตัวเองต้องได้อยู่แหละแม่งซ้อมมุกซ้อมมุกกับพี่เปิ้ลโน่นนี่นั่นแบบซ้อมมุกไปจีบไปต่อสารพัดแล้วก็เลยคิดว่าเออวันโน้นกูจะแบบมีสมาธิไหมถ้าเกิดมันได้จริงเราจะเราจะได้ไหมแต่ก็คือไม่เป็นไรถึงไม่ได้ก็คือแบบให้ได้ไปไปเจอเขาไปแบบ แกคือแบบ มันก็แบบมีความสุขแล้วแกนึกออกปะแบบอืมแต่ก็คือซ้อมมุกไปนะซ้อมมุกไปอยู่แต่ก็คือนั่นแหละไม่รู้จะได้เล่นไหมมุกนี้หรือว่าเราจะแฮล เราต้องอินแฮล ก็ประมาณนี้ค่ะอัปเดตชีวิตอัปเดตชีวิตช่วงนี้ก็ประมาณนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดได้ทรงได้ทรายหรืออะไรจริงๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าประสบการณ์แฟนไซน์เนี่ยมันเป็นยังไงแต่คือมันก็ก่อนที่จะได้ทรายตอนนี้ก็คือเราว้าวหลายอย่างแหละเราว้าวตั้งแต่ต้องเตรียมของไปเองเราว้าวตั้งแต่อ่าทรายสี่โมงเย็นแล้วก็ประกาศผลว่าใครจะได้ทรายบ่ายสามโมงครึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบ มันมีระบบแบบนี้จริงๆใช่ไหม คือแบบงงแต่คือนั่นแหละเข้าเข้าใจเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างพยายามเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่านั่นแหละอยากให้แบบว่าเออในรอบต่อไปถ้าเกิดสารนี้ไปถึงผู้จัดก็คืออยากให้ผู้จัดแบบ ติ่งต่างจังหวัดอะช่วยประกาศก่อนได้ไหม ช่วยประกาศก่อนล่วงหน้าสักเอ่อสักวันสองสามวันได้ไหมให้ติ่งต่างจังหวัดอย่างเราได้ได้เตรียมตัวนะแต่ก็คือไม่เป็นไรเข้าใจทุกฝ่ายทุกคนนะคะทุกคนค่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนไม่มีอะไรจะพูดแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยว รอบหน้าถ้าเกิดได้ไซน์จริงเดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังกันว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไงมุกที่เราซ้อมไปเราได้เล่นไหมหรือพอเราไปเจอเขาแล้วอ้าลืมมุกหมดเลยก็ค่อยว่ากันแต่คือนั่นแหละเราจะได้ทรายไม่ได้ทรายก็ฝากทุกคนอวยพรด้วยนะเราอยากได้ทรายรอบนี้มากๆเลยอ่ะเพราะว่าเราไปดูรีวิวมาของแต่ละคนคือแบบน่ารักมากเกรทอินน่ารักมากแค่นั้นก็คือขอให้เราได้ทรายขอให้ได้ทรายกับเกรทสพลและอินสารินขอให้ได้ทรายขอให้นางสาว Kittiya เซนโรจน์ได้ทรายกับคุณเกรซสพลอัศวะมั่นคงและคุณอินสารินรณเกียรติด้วยเถิด วันที่สี่สิงหาคมนะคะเวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปสาธุ